และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้รับมอบอาหารจาก ซีพีเอฟ และ ซีพี ออล นะคะร่วมร้อยเรียงใจหนุนภารกิจสู้โควิด -19 อย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายแพทย์เกษมตั้งเกษมสำราญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันรับมอบอาหารน้ำดื่มและหน้ากากอนามัยจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซีพีเอฟ และบริษัท ซีพี ออล จำกัดมหาชนเพื่อมอบให้แก่สาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นำไปสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโควิด -19 ให้แก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายบรรหารสิงห์ขี้บุตรผู้แทน ซีพีเอฟ และนายธีรสิทธิ์เตรียมคำผู้แทน ซีพี ออล ได้นำชาว CP จิตอาสาร่วมในกิจกรรมในโครงการ ซีพีเอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 และในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมการส่งมอบความช่วยเหลือตามนโยบายในเครือของเจริญโภคภัณฑ์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ประเทศไทยก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 โดยเร็ว โดยสำหรับโครงการ ซีพีเอฟ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันตามนโยบายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งปัจจุบัน ซีพีเอฟ ได้ดำเนินการส่งมอบอาหารปลอดภัยไปแล้วกว่า 75,000 แพ็ค น้ำดื่ม 20,000 ขวด เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ 3,500 ขวด ตลอดจนวัตถุดิบสำหรับนำไปปรุงอาหารให้แก่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆ 54 แห่งทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนภารกิจสู้โควิดช่วยลดภาระการจัดเตรียมอาหารให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ส่วนสำหรับโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์และน้ำดื่มเพื่อสนับสนุนภารกิจในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลสนามในทั่วประเทศ